เดี๋ยวมาดูกัน
น่ะ หลุดมาแล้ว
ดูนะทุกคน
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดตกใจแล้วสิทุกคน FC บังเอียดตกใจแล้วสิเดี๋ยวบังเอียดจะมาสอนทำสนูใต้ซึ่งบังเอียดทำมาแล้วคลิปหนึ่งน้องๆอาจจะไม่รู้เรื่องวันนี้บังเอียดจะมาสอนด้วยตัวเองเพราะวันนั้นบังเอียดให้บังซันทำให้วันนี้บังเอียดจะทำให้น้องๆดูเพราะว่าสูตรของบังเอียดนี่แรงกว่าเพื่อนทุกคนแรงแบบ เอาไม่ใช่ครับทุกคนเดี๋ยวบังเอียดจะมารีวิวเบ็ดพร้าก่อนซึ่งบังหมัดบอกว่าเบ็ดพร้าเล่มนี้ มันเป็นเบ็ดพร้าสมัยที่บังหมัดไม่ใส่กางเกงทุกคนซึ่งบังหมัดอยู่ในป่า ตอนนี้บังหมัดออกมาจากป่าแล้วซึ่งมันเป็นเบ็ดพร้าสมัยโบราณโบราณทุกคน ดูคนไอ้ มันหนักมากครับทุกคนดู แต่ไม่ใช่ละเพื่อนเลยเฮ้ละเพื่อนเลยเฮ้ ดูทุกคนขนาดเล็กเบ็ดพร้าออกมามันยังออกมาเป็นบังหมัดเลยทุกคนสบายเลยสบายเฮ้ นี่ครับทุกคน รีวิวเบ็ดพร้าบังหมัดสมัยโบราณโบราณปรัมปทวด ซึ่งใช้เหล็กทั้งท่อนนะครับเหล็กป้องอ้อยไม้บังหมัดนี้
น่าจะเป็นเหล็กทำบ้านเหล็กใต้เสา
ใช่นั่นแหละป้องอ้อยแต่ว่าไอ้นู้นมันหมดแล้ว
แต่ไม่มีป้องอ้อยยังไงบางอย่างไม่ใช่ป้องอ้อยแบบป้องลื่น
ไอ้นี่แบบป้องเลื่อนหรือว่าป้องอ้อยมันหมดแล้ว
ใช่ไม่แน่
ไม่แน่เพราะว่าเห็นรอยกรอบๆมันยังน่าจะมีแต่ว่าคือแบบมันนานเกินนะทุกคน นานตั้งแต่ศตวรรษที่ ไม่รู้บางอย่างก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราจะไม่ได้เลยบางอย่าง
ดูตาเบ็ดก็รู้แล้วทุกคนดูว่ามัน นี่ทุกคน บอกเลยว่า มันแหว่งมาแล้วทุกคน <laughs> ตาก็หัก เพราะว่ายายเอาตาไปครับตาก็เลยหักทุยบางอย่างตาแดงด้วยทุกคนเห็นไหม เซ็งเลยบางอย่างต้องไปหาหมออีกแล้ว โอเคนี่คือเบ็ดปลาที่สมัยโบราณโบราณและก็นี่คือลูกของมันทุกคน
ซึ่งได้คลอดออกมาเรียบร้อย
ใช่ เนี่ยมันคลอดออกมาเป็นอันนี้ นี่คือพ่อของมันแล้วก็นี่คือลูกของมัน แล้วก็พี่ชายของมันอยู่ที่บังหมัดนะ007อันนี้น่าจะ008นี่คือน้องของมัน เบ็ดปลาปลาปลาเจียว เดี๋ยวมึงจะตามตานุให้น้องๆดูซึ่งมึงจะใช้ไม้ไผ่สองอัน อันหนึ่งใช้เป็นไม้หนีบ และก็อันหนึ่งเป็นแอ่งซึ่งบางคลิปบอกว่าแอ่งทำไมใหญ่แดงเราก็ตัดเหลือแค่นี้แรงคลิป เข้าใจไหมแรงคลิป ทุกคนดูนี่คือการตัด ดูนะทุกคนเวลาเราจะใช้เบ็ดพระอันเก่าเนี่ยตัดแอ่งบอกเลยว่าไม่ทันได้ตั้งมันก็หัก เฮ้ยทุกคนมันหักได้ก่อนทันที่ตั้งทุกคนเห็นไหมความคมของมันทุกคนเห็นหรือเปล่าทุยบังเอียด มาดูความคมของอันนี้กัน ว่าทำท่าที่ลงแล้วมันจะหักหรือเปล่า โอ้ยแกง โอ้ยแกง โอ้ยอย่างนี้ยังไม่ โอ้โห เฮ้ยเลยเฮ้ ซึ่งทุกคนก็รู้ดีว่าบังเอียด
หล่อมาก
ยังเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวบังเอียดจะทำให้ดูว่าบังพริกเอาอันนั้นมาทีบังพริก บังเอียดจะสาธิตการทำแอ่งนั่นเอาไม้ท่อนนะบังพริก
ตัดออกแล้วมันเนี่ย
ใช่
ไม่ทนเลยอ่ะ
ไม้ท่อนนั้นเลยบังพริก
นั่นน่ะตอนนั้น
ใช้บังพริกนี่คือไม่ได้ใจสักทีนึงเลย
เอาตอนนี้เหรอไม่จ่าย เออ
ไม่ใช่ไม้ท่อนที่รองนั่นแหละอันไหนอย่างนั้น ไม้ที่เขาสับนั่นอันนั้น ไม้อันถึกนั้น
เอามาอันเดียวตื้อ
ไม่ใช่อันนั้น
มาช่วยเลี้ยงมึงพลิกมันจะไม่ไป
ไม้ท่อนนั้นนะไม้ท่อน
ไม้อันดึกเดี๋ยวเอารับไม้อ่ะ
ไม่รู้จักเลยยอดเลย
อันนั้นแหละอันนั้นแหละอันที่กุมอยู่แหละ
อัลลอฮ์ไม้อันดึกอ่ะ อัลลอฮ์
ยอดแล้วตอนนี้บางพริกจอดมั่ว
ไม่ บางวิลีลามาเลยรู้แล้วแหละแต่ลีลา
อันนั้นแหละอันดื้อ
นี่มา
นั่นแหละนี่เขาเรียกว่าไม้ท่อนและนี่เขาเรียกว่าไม้เผยทุกคนดูไม้ท่อนที่บางคลิปไม่รู้จัก
อยู่
แล้วก็บางคลิปก็ไม่รู้จักแต่บางเอียด
หล่อมาก
นี่ย
เอาเกียรติ
ครับบางสอบเอ้ยบางสอบบางหมัดฮะเอาทุกคนบางหมัดเอาพี่ชายมันมาแล้ว
บางบัด เอาเทพ นะพี่ชายเอาไป
นี่คือพี่ชายของมันทุกคน ดูความแตกต่างความหล่อมันเท่ากันเลยทุกคน ซึ่งมันจะไม่ใช่น้องชายมันให้บางหมัดไปใช้ดีกว่าไป
นี่น้องไม้น้องไม้
เอาน้องให้บางหมัดเพราะมันจะเราได้ดัดทรายทุกคนมันถึงขั้นตอนดัดทรายแล้ว
ใช่แล้ว ใช่ถึง
แต่ของบางเอียดอะขั้นตอนสับทุกคน ยำก่อน
ต้องการได้แล้วก็ต้องอันนี้ขูด
ทุกคนคือบางอย่างแนะนำนะถ้าน้องๆอายุน้อย น้องๆห้ามทำเองเพราะว่าบาดอาจจะเบดเบอร์ได้ทุกคนบาดมือ เบดเอ้ย เบดอาจจะบาดมือไม่ใช่บาดอาจจะเบดมือ นะให้พ่อแม่ทำให้ดีกว่าซึ่งบางเอียดอ่ะ
หล่อมาก
เฮ้ยยังไง ไปต่อทุกคน เวลาเราอะบางเอียดน้องๆจะสังเกตดูว่าบางเอียดจะเหลาตาไม้มันก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่เหลาตาเดี๋ยวยายอาจจะมาตามตาสวยเลย โอเคพอน้องเราเสร็จแล้ว น้องก็วัดเลย สวยเสร็จแล้วทุกคนไป ทุย ยังไม่ได้ทำเสร็จแล้วมันเฮ้ยยังไม่เฮ้ย เราตามาทุกคนเราตาไม้ก่อน ทีนี้ตานูอ่ะ
พอบางหมัดว่าแล้ว
หลักๆ
ทำไมยาสาถึงต้องรอ
เพราะว่า
บางเอียดไปเหลาตาออกแล้วจ้ะตาก็กลับมาหายาสาไม่ได้
ใช่แล้วมาเฮ้ยยังไม่
เนี่ย
เราตาออกใช่ไหม คือเคล็ดลับของการทำธนูเดี๋ยวมันจะตัดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้ทุกคนมันจะไม่ได้ชูดทุกคน นะทุกคน เดี๋ยวมึงขอวัดก่อน
ตันมาเลย
ไม่เป็นไรมึงผิดก่อนเป็นธนูอันเล็กมึงผิด
ลอยแบะเลยมัน
ร้อยเบนไปไหนแล้วมึงผิด
อยู่บ้านเสมอกิม
เสมอกิมธนูทุกคนคือเคล็ดลับเราต้องทำให้มันเบนๆไว้ก่อนนะทุกคน
บายบายอันเบน
บางเย่ทักสนูอ่ะทำเองนี่
นี่เหรอ อ๋อเป็นคำถามที่ดีมากทุกคนซึ่งหัวจุกบังเอียด
หล่อมาก
มีลูกคู่แล้วทุกคนมีลูกคู่แล้วรู้จักไหมลูกคู่
ไม่รู้จัก
คือไม่ต้องเหลงไงก็เหลงง่าย เห็นไหมทุกคนมันจะเราข้างในก่อนสังเกตดูดีๆนะเดี๋ยวข้างนอกนี้เราค่อยกินในมันนะ
เออมีกินนอกกินไหนเหรอ
ใช่ถ้าไม่กินนอกกับกินในอ่ะมันอาจจะไม่เอมทุกคน เพราะว่าธนูอ่ะเราต้องเน้นให้ปลายมันแบนๆทุกคน คือธนูอ่ะทำแบนๆไว้ก่อน
บายไหม
เราขึ้นกลมไม่ได้เราไม่ใช่เปกว่าวนะ แต่ว่าอย่าให้แบนเกินถ้าแบนเกินมันจะ
อ๋อเบนนัดเลย
ไม่ได้มันคลิปถ้าแบนหนัดมันไม่ผ่าน
ว่าแล้วเดี๋ยวจะมาบางอย่างหรือเบนนั่น
ไม่ได้บางเกิน
ใช่เดี๋ยวพอมันบาง
มันจะอ่อน
มันใช้การไม่ได้ เพราะว่าธนูอ่ะเราต้องคือหลักของธนูอ่ะถ้าไม้ยิ่งแข็งอ่ะมันยิ่งดี
ไปเลย
ไม่ดังเลยหมายเก่งเลย
ใครบอก
มันไม่ดังมันเก่งเลย
ใครบอกบังพิก
นั่นเลยบางทีเรียนรู้มาผิดบางอย่าง
เดี๋ยวนู้มาผิด
ฮะเรียกผิดแล้ว
ไม่ปือ บังพิกไม่ยอมครับเพราะว่าเลขผิดปั๊บ เดี๋ยวอาจจะเข้าชื่อเข้าช่องแล้วอาจจะทำให้ชื่อย้ายก็ได้นะว่า มีการฟ้องแล้วครับตอนนี้ครับฟ้องร้องแล้วครับ
ซึ่งมีชื่ออภิษซึ่งมีคนชื่อบังผิด
ใช่ ใช่
บางอภิษบางอภิษโอ้คล้ายกันมาก
แต่ไม่เป็นไรบังเอียดโปรโมทช่องบังพิกให้แล้วตอนนี้คนติดตามเท่าไหร่ นี่ทุกคน
คนติดตาม35 ครับ
พอเราหล่อให้มันเบนแล้วทุกคนดูนะวิธีการหล่อของบังเอียด
คนติดตาม 41ครับ
โอ้ย10ไปเลยทุกคนสมควรดีใจเลยครับบังพิกจะลอง50 sub ก่อน
ลูกแบบหัวเรามาดิเอาไป
ใช่ไหมบังหมัด
อัน หนูเอามาดิ
ฉลอง 50ครับเลย ว่าจะฉลอง 5,000 ครับยังไม่ครบอยู่มึงเนี่ย
โค้งกับโค้ง
บังเอียดจะลอง10 sub แล้ววันนั้นบังหมัด
เอาไหม
ดีใจบังหมัด10 sub จะลองเลยบังหมัด
เป็นสูตรได้นี่
มันเป็นสูตรแล้ว
เห็นไหมทุกคน มันเราไม่ยากเลยนะครับธนูถ้าเราเก่งนะถ้าเราไม่เก่งคือเรายาก
นี่บังเอียดสูตร นี่บังเอียดสูตร
อะไรนี่เคยฮักมันเลยแบบจริงฮักอันนึงหรอบองฟรี
มา
แบบพี่ผมบังเอียดนี่
มันเออ
มันเลยเบอร์อันนั้นใช้ได้ไม่ได้เลย
บางเอียดได้บอกไหมฮะ
ไม่ฮักเลยกระดองพริกรอบนั้น
แต่ก็มาโทษได้เหรอ
ขึ้นมาเชื่อบางวันหรือยังล่ะบางที
เห็นไหม
นั่นเลย
บังมาบอกแล้วว่าหักไม่เชื่อเนี่ย
เชื่อ มองทำกันเราไม่เอา
ทุกคนพอเราได้แบบนี้แล้วทุกคนเห็นไหมมันก็จะขึ้นรูปได้เลยไหมทุกคน แต่มันยังไม่ได้นะคือเวลาเด้งเราเด้งกลับหลังนะทุกคนเดี๋ยวเราอย่าเด้งมาหน้าพอเราถ้าเราเด้งมาหน้ามันจะงอแล้วงอเลยทุกคน นะถ้าเราเด้งกลับหลังมันจะไม่งอทุกคนเพราะมันยิง
ก็ตำนานครับตัวนี้
จริง
ใช่มันยิงมันไม่งอใคร ดูนะครับการทำธนูของบังเอียดใช้เวลาไม่เกิน3 วันนะทุกคนบอกเลย เดี๋ยวมึงลองเอาตะนูใส่ลาใบเลยที่หมัดวันนี้ว่าเป็นยังไง ดีไหมหมัด
เอาเลยเนี่ย คือไม่เหมือนใครไงมาเหยียดแต่มาลีเขาทำกัน
จริงเหรอลาใบเขาได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ของเขาสุดไหมแต่ว่า
ของเขาไม่ค่อยสุดขึ้นมาตั้งนิ่งเหมือนลาบาอินดูมาเลย
ไม่ปะนั้นแหละพอว่าใส่เองอ่ะพอได้ตะนูอ่ะว่าวมันจะนิ่งมันจะไม่วิ่ง
ใช่แล้วมันก็ไอ้ธนูก็จะไปดักลมอะไรเงี้ย
ใช่
พอยิ่งลมแรงว่าวยิ่งร่วง
ทุกคนดูเองนะแต่ว่านี่คือบางเอียดใส่อยากฟังเสียงเฉยๆนะเพราะว่า บางเอียดอยากฟังเสียง นี่นะครับทุกคน เราดูว่าให้มันได้กันได้ขนาดนะ
เดี๋ยวมาประชันกับธนูอีสานนะมึงนะ
นะมาแล้วมัด ใส่ว่าวไหนมัด
ไม่นี่เดินยินดีนี่
โอ้รอยลาวเลย มาเลยก็มึงเอ็ดกบเสียงหมดแล้วมาเดิงมัด
ของมังหมัดดังเสกแล้ว ไปดูของมังหมัดดังเสกเลย
อะไรดังเสก
ดังเสกละ
โอเคทุกคนดูเองนะว่าบังเอียดเราสวยแค่ไหนนะทุกคน นี่คือความละเอียดมากเลย
ที่ไหน
บังวิบยารังแกบังเอียดครับ บังวิบก็รังแกบังเอียดแล้วมาเด้อ
นี่คือเห็นผู้ติดตามบางอย่างเยอะเลย
ใช่ใช่ต้องรังแกก่อนนะว่า
มันอยากเอาวอล
ไม่เป็นไรบางวิกบางเอียดก็เริ่มต้นมาจากศูนย์เหมือนกัน ถ้าบังเอียดทำได้บางวิกก็ทำได้
ใช่แล้ว ทุกคนต้องทำได้
มันอยู่ที่เราตั้งใจหรือเปล่า
ตั้งแต่บางมาทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับทำไม่เป็นเลย
ทำไร
บังหมัดเก่งกันแหละบังหมัดเก่งมากบังหมัดแลคลิปบังเอียดแล้ว
แล้วไป
เอาไว้แบนเลยดูเดี๋ยวต้อง
ยัง
คิดอะไรคำถามใช่ไหม
ดังได้ยินไหมนะ
คำตอบ
เดี๋ยวเราคนถามมาว่าบางอย่างมีเมียอีกคนนึงเหรอ
ใช่เลย
เคยคนดำอ่ะ
บังเอียดกี่ตอบว่ามี20 คนแล้วนี่
เราไปไม่ได้
บังคลิปไหมว่าถามว่า
เราไปไม่ดี
ไม่รู้ใครถาม
เราเจ็บเราได้ไม่ได้หรอก
เขาให้ถาม Q&A ตอบเมนซีมันทำไมดัง
บอกไม่รับไหม
แต่บังเอียดมีเมียกี่คนครับ บังเอียด
ตอบยากเลยนี่ พอตอบว่า2นี่
รอเลยเนาะ
ไม่ได้นอนทันทีเลยผมเลย
ตาบ้านเอาไว้แบน
เนี่ยไว้เนี่ยพี่เบิร์ด
เอาไม่เน่เลย ไม่เน่ทุกคน คือพลางตัวมาเลยพลางตัวมาเป็น FC เลย
นั่นเลยจะมักไหมเลยทำหนาเพชรไหม
ทำเป็นถามทำเป็นถาม ใช่ใช่ทำเป็นถาม คือถ้าเมียถามเราไม่ตอบเลย
นั่นเลย
คือถามเป็น FC เผื่อเราตอบ
ทำมาเป็นหน้าที่เลย
เพราะเราบอกแล้วว่าตอบของจริงไงมัด
นั่นเลย ว่ากันดี
หน้าบังเอียดเปิดเรื่องให้แล้วมาว่าเราเจอกันที่กองควยกัน บังหมัดทำคลิปสอนน้องๆกองควยได้บังหมัดนะ
ได้เลย
ทุกคนก็ติดตามที่ช่องบังหมัดนะถ้าอยากเรียนกองควยเพราะบังหมัดเป็นปรมาจารย์อันดับหนึ่งของประเทศไทยทุกคน เกี่ยวกับกองควยใส่ไข่ทุย
ผมมาสอนได้นะถ้าเกิดท่านใดสนใจบอกมาเลย
สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาเอาไม่ใช่
เดี๋ยววันจันทร์นี้องค์หมัดน่าจะขอลาไป
ผมไม่ใช่กังราว
หา FC ที่ปลายพญาก่อนนะ
ใช่ ใช่เพราะบังหมัดไปหา FC ที่ไปพยาบังหมัดไปวันจันทร์ใช่ไหม
ครับ
บังเอียดไม่ต้องมาวางแรงไงบังหมัด
คือถ้าเกิด FC ท่านไหนขององค์หมัดที่ปลายพญาไปหาองค์หมัดได้นะ
บอกว่าบังหมัดว่าอย่าไปเดี๋ยวไม่ได้ทำงาน
แต่อย่าไปทุกวัน
ไปวันเดียวพ่อ
มาเอาหมัดไปสัก4-5 วันเลยมึงอย่าไป2-3 วันประมาณนี้
ไม่เป็นไรบังเอียด
องค์หมัดจะไปวางว่าที่นู่นนะ
ใช่ใช่
ไปเอาว่าวในที่นั่นเรียกมาวางเลยว่ายังวางได้ไหม
คุณดูเองนะว่าความละเอียดของบังเอียดอยู่ที่ไหน
มึงมารู้อยู่ที่ไหน
ไม่มันแจ้งมันไม่ดี
ความละเอียดของละเอียดมึงมารู้ดี
เพราะ
ขนาด แต่นี่ไม่นักเลยนะเพื่อน
ใช่ไหม
เป็นไง น้องๆดูเองนะว่าน้องๆน้องๆต้องรู้จักจับเคล็ดลับไปได้นะว่าบังเอียดเรายังไง
คือเราจะทำไม่น้อยนั่นน่ะ แต่มันหมด
หลายๆชนก็ไอ้นั่นแหละ
ได้ไหม มาไหม
คือเราต้องรู้จัก
เลย
เก็บเล็กเก็บน้อยวิธีการทำนะน้องๆต้องดูเองด้วยนะ
ว่า มามามาดิก็
เฮ้ยเก็บเล็กเก็บน้อยที่รักไหมอะมึงเนี่ย
ใช่ใช่เก็บเล็กเก็บน้อยที่รักทุยมาครบแล้วทุกคน
มา ไปซะนี่
ซึ่งเมื่อกี้เขาไปชนนะ
ไปซะนี่
ไอ้นี่บ้า
ไอ้ก็มาส่งของ
ไม่
คือดูนะบังเอียดคือทำแบบไม่ต้องวัดมาจากว่าวเลยทุกคนเพราะว่า
มายืน
บังเอียดนี่คือแบบกะเอาเฉยๆไปนั้นแหละ
มายืน มายืนได้ มายืนได้ตรงเนี้ย
มันไม่ยังมันไม่พิการมันก็ยืนได้มันวิบ
หมากระโดดได้ตรงนี้
เห็นไหมมันวิบ เป็นไง
ไม่เห็น
มันวิบอาจจะหวาบป้องอย่าทำสีสวยมาก
ไม่ว่า
นี่คนดู
ไม่อยากรู้
นี่ทุกคน
หัก
ทีนี้มันดังร้อยมากคอยดูเอาให้บังวิบตรวจก่อน เป็นไงบ้างวิบ
เป็นไง
สวยสวย
เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวเงียดูก่อนว่าตอนนี้โอเคได้
หัวว่า จับก้อนออก
ใช่ พอดีเลย
เบอร์หัวว่าเอาหินนึงเราเบอร์บางอย่าง
นั่นแหละ เร็ว ทุกคนดูนี่วิธีการจับนะทีเดียวเลยนะ ตาเบตีหมัด
เวลาที่แล้ว
บังเอียดไม่ยกตาเบตี มันเป็นสูตรหมัด
ทำไมบังฟิบไม่วางยาบังเอียดอ่ะ
วางว่า
พกเดียวอ่ะ
ยาวหรือยาว อย่าบอกว่าของพริกไม่รู้แล้วนะ
อร่อย
เดี๋ยวจะจ้างให้ดูทุกคนดู สมมติว่าเห็นไหมใช้จุดบางอย่างเอาไปใช้ได้นะถ้ามันแย่ฝั่งนู้นเราอย่ามานี่นิดนึงใช่ไหมเบอร์พิงทุกคนให้เลย เห็นไหมทุกคน
เชือกดำเหนียวกว่า
ผมพลิกตัวเอง นี่มันจะจ้างให้น้องๆดูเฮ้ยไปเลย
ตัดบังเอียดตัด
ในมีจะรีวิวให้ดูทีหลังโอเคนะบางอย่างใส่ก่อนตอนมัดนี่คือน้องๆจะดูไหม
แล้วเวลาใส่ว่าวใส่เรือบังเอียด เดือดหยอดไว้ทำไมอ่ะ
นี่ไปเลยไปเลยโอเค เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะมึงอยากจะมัดฝั่งนี้ดูวิธีการมัดของเงียบยังเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน นี่ทุกคน เราเอาสายแอ่ง มา แล้วก็โค้มันลงไป เนี่ยแล้วก็จับตัวนี้ โอเค ทำอะไรอยู่
อยู่ที่ไหน
กินข้าวกับใคร กินข้าวเร็วไหม
แจ้
ไม่รู้เหมือนกัน
อยากกระโดน
แล้วเราก็มัดเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็เอากาวร้อนมาหยด นี่ทุกคนมันเก็บปล่อยได้ไหม มันก็จะแบบอยู่ประมาณนี้
แต่ถ้ามันยืดแล้ว
อะไรนะ
ยืดแล้ว
เดี๋ยวพอมันยืดมันก็เหลือนิดเดียวทุกคนก็ดู ใช่ไหม
เกาโดน
ฮะ
ตัดออกตัดออก
โอเคบางอย่างจะตัดออกก่อนนะทุกคนเดี๋ยวบางอย่างจะรีวิวให้ดู
สบายเฮ
โอเค เดี๋ยวมาดูกัน
น่ะ หลุดมาแล้ว
ดูนะทุกคน โอ้มา ไม่ธรรมดาจริง ถึงมันอันเล็ก แต่มันก็ไม่ธรรมดานะครับทุกคนสุดยอดเลยมา
หูมากเลย
จริงมาสุดยอดเลยไหมสูตรบังเอียด เอาไข่ไปเลยก่อนทุกคน เป็นไงล่ะ FC บังเอียด เห็นไหม
ยืดหมดแล้ว
นี่คือธนูสูตรบังเอียดโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากถ้าชอบไปกดไลค์ ถ้าชอบกดแชร์ถ้าคุณอยากเลยกด subscribe ตั้งไว้เลยและจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกดกระดิ่งให้ด้วยทุกคนสำหรับวันนี้บังเอียดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ